จังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา และ Nation Channel ขอเชิญร่วมสัมมนาครั้งประวัติศาสตร์ของภาคอีสาน ในโครงการนำไทยก้าวไกลในอาเซียน ฟังปาฐกถาพิเศษ โอกาสประเทศในเวทีอาเซียน โดย ดรสุรินทร์พิศสุวรรณ เลขาธิการอาเซียน แลกเปลี่ยนความคิดมุมมอง จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ศาสตราจารย์ ดรประสาทสืบค้าจากมทส คุณประวิทย์จิตนราพงศ์จาก Black Canyon คุณชวลิตตั้งอริยกุล รองกรรมการผู้จัดการ บริษัทกรุงเทพอุตสาหกรรมเมล็ดพันธุ์จำกัดจากเครือ ซี พี คุณอัธยุทธศรีสมุทร อธิบดีกรมอาเซียน ดำเนินรายการโดย นายพดุงศักดิ์เหล่ากิจไพศาลจาก Nation Channel เชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ได้ที่ โรงแรมสีมาธานี จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ เจ็ด เมษายนนี้ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สำรองที่นั่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง เก้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ถึงสาม ฟรีตลอดงาน